พ่อแม่ใจสลาย ลูกชายวัย สิบหก ปี หนีตามไปอยู่กับครูสาววัย ยี่สิบหก กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดอื้อฉาว ผู้คนแห่วิจารณ์เมื่อเว็บไซต์รายงานว่า ผู้ปกครองของโนเอล นักเรียนชายวัย สิบหก ปี ออกมาเรียกร้องผ่านสื่อ หลังลูกชายที่กำลังเรียนหนังสืออยู่เกรด เก้า มัธยมศึกษาปีที่ สาม ตัดสินใจหนีไปอยู่กับครูสาววัย ยี่สิบหก ปี รายงานข่าวระบุว่า แองเจลิก้า วี ครูสาววัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ หลอกผู้ปกครองของโนเอลว่าเธอเป็นแฟนสาวของโนเอล และเป็นนักเรียนหญิงอายุ สิบห้า ปี ที่เรียนหนังสืออยู่ในจังหวัดบูราคัน ฟิลิปปินส์ ชนวนเหตุของความวุ่นวายครั้งนี้เริ่มขึ้นเมื่อโนเอลอยากให้แองเจลิก้า ซึ่งเป็นแฟนสาวมานอนที่บ้าน แต่ผู้ปกครองของเขากลับไม่ยอม เพราะมองว่าทั้งคู่นั้นยังเป็นผู้เยาว์อยู่ ทำให้โนเอลโกรธเป็นอย่างมาก จึงตัดสินใจหนีตามไปอยู่ด้วยกันกับแฟนสาวของเขา โนเอลได้สารภาพความจริงกับผู้ปกครองของเขาในเวลาต่อมา ว่าแองเจลิก้าไม่ได้เป็นนักเรียนสาววัยเพียง สิบห้า ปีแต่อย่างใดแต่เธอเป็นครูโรงเรียนอนุบาล วัย ยี่สิบหก ปี ที่สอนหนังสืออยู่ที่บากลาลัน แองเจลิก้าอ้างว่าเธอมีบ้านเป็นของตัวเอง โดยเหตุผลนี้เอง เธอจึงดีพอที่จะดูแลชีวิตของโนเอล วัย สิบหก ปีได้ ผู้ปกครองของโนเอลยังพบความจริงที่น่าตกใจว่า แองเจลิก้าได้ซื้อสิ่งของราคาแพงมากมาย เช่น แล็ปท็อป โทรศัพท์มือถือ และเสื้อผ้าแบรนด์เนม เป็นของขวัญให้กับลูกชายของเขา ผู้ปกครองของโนเอลเผยผ่านสื่อว่าอยากให้ลูกชายกลับมาที่บ้าน และอยากให้แองเจลิก้าปล่อยโนเอลกลับมา เพื่อให้ลูกชายของเขาเรียนหนังสือจบชั้นมัธยมศึกษา ตอนปลายให้สำเร็จก่อน แล้วพวกเขาถึงจะปล่อยให้ทั้งคู่นั้นได้อยู่ด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม ดอท คอม จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า